โอ้ คุณหลวงปู่เพิ่นก็นอน อยู่ทางโลงแก้วนะครับสรีระนะครับพี่น้อง ฮอดแล้วพี่ลุกลุกลุก ฮอด ฮอดฮอดแล้วยังวะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เคยมาอยู่บ่ โอ้ ไม่เคยมาวะ
ไงก็บ่เคย
เออ ของใหญ่เลยพี่น้องเออ ครับสวัสดีครับเขยลาวคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่พาน้องมา เที่ยวอำเภอโขงเจียมครับ สถานที่แรกที่เข้ามาครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ ของใหญ่พี่น้อง วันนี้ก็ มี
จังสิได้เห็นสักที
โอ้ขึ้นมาอยากอยู่ มองนี้เข้ากับมาไหว้หลวงปู่คำคนิงครับ เป็นพระที่ โด่งดังในย่านโขงเจียมเลยครับพี่น้อง พระเกจิอดีตพระเกจิครับเป็นเสียชีวิตแล้วครับมรณภาพไปแล้ว แต่ว่าก็สิมาไหว้สรีระเพิ่นครับ มาครับลูกพี่ครับ
เกิดอยากได้แว่น
เออสื่อยังสื่อ ทีมงานครับเจียนเกิดเจียนเตอเข้ามาครับวันนี้มาเบิดเซาเล็กเซาเล็ก หมูมานำนะครับ เสียเก่งครับ เอาเล็กมา ไปเดี๋ยวจะพายางลงไป ไหว สรีระเพิ่นครับพี่น้องอยู่ข้างล่างนะครับ
บ่เคยขึ้นไปได้
ขึ้นไปนำบ่ ไปยังยัง
ตาจับเสียน
ใต้แว่นนี่สิ ไปที่ไปเสือเอานี่ไปเลยตัว
บาท
นี่แว่นยังหน่อยอยู่บ่
อยากเอาหน่อยเลย
เอาไปเอาคนละอันไป
เฮ้ยหลักตาหัวว่า
ใส่แว่นแบบใด นี่
เดี๋ยว
เสียวตัวใดเลย
ต้องขอตัวเอา ขอบ่ได้
ทีมงานอยากได้แว่นมั้ยเนาะ เอาตัวใดเต๋อ
ยังวันนี้ ไปลองดูลองดู ใส่ตัวนี้
เออเอาไปจ่ายเงินเพิ่น
มันสีดีบ่
จ่ายเงินเสียนเต๋อเอาตัวใด ตัวนี้
เขียวแม่
เนี่ยไม่ทางกี่บ่ได้
ก็ทำไมเหมือนเกมเลย
สีดำ
ไม่ทำไมเหมือนเกมกันเลยล่ะ
เอาเหลือมันเนี่ยเล็ก
สีดำมันคือ สีดำ
สีดำ
สีดำสีดำ
นี่ค่ะ
เออแถวนี้เพิ่นครับ
เอาหนังนี้
ไปแนวกินแนวยาพี่น้อง คนมาหลายเลยครับ ไอติมบ่ เอาที่ละหมวกนี่เดียว อันนี้จะคว้างมันนี่ลุง เออมากับป่าแล้วกับมันนี่ อันคือจังว่าเดียวยังกระเป๋าหัน
ซื้อ
โอ้ย
ว่าไปเบิ่งราคาต่างกันอยู่กับตัวนาง
ตัวนี้หนึ่ง
อย่างเดียว
กินยังอยู่เว้ยกินน้ำยังไงอยู่บ่ ฮะ
เมื่ออันหนึ่งอยู่
อยู่มันก็มีของใครบ่ อยู่อัน
ซื้อเข้าไปแล้ว
ตกลู ลงลู
มีอยู่
ลงลู
มีอยู่
เออมันซื้ออยู่นะ ตกลงลู ไปมันเลยเนาะ
ไปใช่เนี่ย
ลงลูก็มาทำมืดแล้วแต่ยังมาพาเตี่ย
เออ
ใส่สวรรค์อาจสิบ่เข้าไปหรอกมันอาจสิบ่มีน้ำมันเลย
เออ
ครับพาเราไปลงลูเลย
เออ
แล้วก็
ตีกับเปะทำมืด
ทำมืด
แล้วก็ตีกับมา
เออ
นี่เด็กไก่ๆก็มี
ป้าต้องไปไหว้หลวงปู่
เอา บอกว่ากูให้มึงอ่ะเว้ย
ฟังเล่าฟัง
นี่ อู้ฟังลาวพี่น้อง
ย่างขามกันเลย
ไปเดี๋ยวพาลงไป ไหว้สรีระเพิ่นพี่น้อง
แก้วมันต้องขายน้ำ
ใช่ก่อน
แก้ว
เกี่ยวเลย
แก้วซื้อ
เห็นมันอยู่บ่ นี่ครับทางลงครับ
ถามมันก็ว่ามันขายดีอยู่
โอ้ ไปน้องไป
มาหลานมา
โอ้ สร้าง
ใส่มาลองใส่เนี่ย
จังหวะเนี่ยเห็นอยู่ว่าจังมันมีการ์ตูน
ไม่ป่าลองใส่เนี่ย
มันโค้งกับรถลงหลายอยู่
นอนน้ำโค้ง ใส่แบบมันสีถ่วง
ลงไหนอยู่บ่เนี่ย
มีตัวมีตัวสิได้ขาย
เนี่ยตัวมีมันสิได้ได้ โอ้เรามีได้นะจ้า อะไรนะจ้า60 ล้านนะจ้า
3 ยุบ10บ่ครับ3 ยุบ10บ่
เนี่ย3 20
จ้า
โอ้
6 ตัวร้อยพอ
6 ตัวลอยอีกแล้ว
192จ้ะพอ6 ตัวร้อย
เหล็กได้ดังหนอเหล็กได้มันดังหนอ
รางวัลเด็กดังเบิดเลยจ้ะ
ฮะ
วันที่2หารางวัลเด็กดังมันก็บอกหรอก
48นี่ครับ148
โอ้148ดังบ่
พ่อขายถูกครับ
โอ้
12 ล้านนำเอ้ย6 ล้านนำนะครับ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา นางลงมาก็จะมี พระมีหยังเข้าไหวครับพี่น้อง คนหลายเนาะนี้เนาะ เข้าไปไหนติ ใครอยู่เข้าไปไหน
เป็นไหนถอดหมวกถอดแบบ
นี่ครับบรรยากาศข้างในก็สิมีมอง เสียงเซียมซี่ครับเกือบเสียงอยู่บ่ มาในเราจะมาไหว้พระพี่น้อง นี่ครับสรีระเป็นนี้ถึงโลงแก้วครับพี่น้อง สรีระของหลวงปู่คำคนิงครับ มา หนึ่ง สอง สาม สามเทื่อเด้อ เออเซียนเกิดมันงงครับพี่น้อง
มันเกิน
นี่ครับ หลวงปู่เพิ่นก็นอน นี่ทั้งโลงแก้วนะครับสรีระมันครับพี่น้อง
บอกว่าแม่ฉันด่าแต่ดิ
ไปเดินออกไปแล้วพี่น้อง ไหวแล้วออกไปครับบัดนี้
เฮ้ยสุดไปน้ำเฮ้ยคือเด่นน้ำ
ฮะนี่เดียว กำลังขึ้นเมื่อแล้วพี่น้อง หลังจากลงไปไหว้หลวงปู่คำคนิงครับ กินน้ำอยู่ปะ ว่าแล้วตรงนี้อยู่น้ำเนี่ย
อ๋อแต่ว่าเราไปมีน้ำโอเค อย่างบ่มีน้ำ
มี เดี๋ยวไปขึ้นรถกันสิไปน้ำตกลงลูกครับบาน น้ำตกแสงจันทร์ นี่มองขายเขาขายหนามีตัวชั่วตัว
โอ้ นี่
เดี๋ยวสิพากันเขื่อนใหญ่นะพี่น้อง ไปน้ำตกลงรูน้ำตกแสงจันทร์ กินข้าววะ
เนี่ย
เออไปเกิดกินกับลุง ไปนั่งกินใส่กินทั้งรถอยู่ อ๋อ
เขาไม่ปั่นเขา
พอดีจอยหน่อยก็หิวจ้ะ
โอ้ยลืมเอาอันขนมตัวนี้ใส่ตู้เย็นเลย
ทีมงานกินข้าวกันพี่น้อง
หิวหรือเปล่าครับ
พากันกินข้าวกินน้ำได้บ่าเป็นหิวข้าวที่
หลาย
ป่าแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าคน
ลงคือ
ไว้อยู่
ตัวปากก็มีเหมือนกัน
ยังว่าไว้บ่จะ
ตอนกินมันไหน
เขาได้หลาย
มันจังบ่เมื่อยน้ำแดงก็บ่มาโอ้แทนที่ส่งมากิน ซื้อให้
กินแล้วบอกว่า
น่ะโอ้ จังไหนมันบ่มีแห่งกรรมเลยไงพี่มันก็ ลุยอกโหลด
เบิ่งเอาเด้ออยู่ข้างหลัง เบิ่งแน่จกเขาบ่จกบ่ออกบ่เขา
โอ้ย เอาอยู่น้ำมัน ฮะ เบิ่งนี่สิย่างไปซื้อให้
มาดูบอย
เอากำลังมีเคลื่อนทับแล้วพี่น้อง
จะลอยลมไปปิวแล้วก็ฮัดรอบ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่น้ำตกลงลูกครับพี่น้อง แล้วตั้งใจไทยให้เบิ่งอีกทีนึงหวานหลาย เออ